การแพทย์ยุคใหม่ชี้ชัดกว่าจะรอให้น้ำตาลในเลือดสูงก็สายไปเป็นสิบปีแล้ว คนทั่วไปยังเข้าใจผิดว่าอ้วนแต่น้ำตาลในเลือดหรือน้ำตาลสะสมฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ไม่สูงแปลว่าปกติ เป็นความเข้าใจผิดที่ต้องรีบแก้ไขโดยด่วน เพราะน้ำตาลในเลือดสูงไม่ใช่แค่จุดเริ่มต้น แต่เป็นผลลัพธ์สุดท้าย ที่ร่างกายต่อสู้กับความผิดปกติมาเป็นสิบปีแล้ว และถ้าเป็นสัญญาณเตือนสุดท้ายว่าร่างกายแย่แล้วหรือไม่ไหวแล้ว เจ็ด ผลเสียของความอ้วนหรือไขมันสะสมเกินที่แม้ยังมีระดับน้ำตาลในเลือดไม่สูง หนึ่ง เซลล์ไขมันที่คั่งไขมันไตรกลีเซอไรด์จนล้นเกิน ขยายตัวจนเกิดภาวะเครียด ทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังทั่วร่างกาย สอง เซลล์ไขมันดื้ออินซูลินและสลายกรดไขมันอิสระออกมาในกระแสเลือด สาม กรดไขมันอิสระทำให้กล้ามเนื้อดื้ออินซูลิน ทั้งที่กล้ามเนื้อเป็นแหล่งหลักของการใช้น้ำตาล แต่เมื่อน้ำตาลเข้าสู่เซลล์กล้ามเนื้อไม่ได้ น้ำตาลในเลือดจึงสูง แถมเร่งการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อได้เร็วขึ้น สี่ กรดไขมันอิสระทำให้ตับดื้ออินซูลิน ตับสร้างน้ำตาลมากขึ้น น้ำตาลในเลือดจึงสูงขึ้น ตับยังสร้างไขมันไตรกลีเซอไรด์และปล่อยออกสู่กระแสเลือดมากขึ้น จนเกิดภาวะไขมันไตรกลีเซอไรด์สูง แต่ เอช ดี แอล ต่ำ และยังทำให้เกิดไขมันพอกตับ ตับอักเสบ ตับแข็ง และมะเร็งตับ ห้า เมื่อน้ำตาลในเลือดสูง ทำให้ตับอ่อนต้องทำงานหนัก ผลิตอินซูลินมากขึ้น เพื่อสู้กับภาวะดื้ออินซูลินจนตับอ่อนล้า ควบคุมน้ำตาลในเลือดไม่ได้ จนเป็นโรคเบาหวาน และเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งตับอ่อน หก กรดไขมันอิสระยังวิ่งไปตามอวัยวะต่างๆ และเกิดภาวะไขมันสะสมผิดที่ เช่น สะสมที่ตับอ่อนทำให้ผลิตอินซูลินได้น้อยลง สะสมที่กล้ามเนื้อหัวใจก่อให้เกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ สะสมที่ไตก่อให้เกิดไตวายเรื้อรัง และ เจ็ด เพิ่มความเสี่ยงโรคมะเร็งอีกหลายชนิด เพราะภาวะดื้ออินซูลินที่มีระดับอินซูลินสูงค้างตลอดเวลา จะส่งสัญญาณผิดปกติทำให้เซลล์เกิดการเจริญเติบโต แบ่งตัวเพิ่มจำนวนมากขึ้น ยับยั้งการตายของเซลล์ และสร้างหลอดเลือดใหม่ไปเลี้ยงเซลล์ที่ผิดปกติ จึงเป็นการเพิ่มความเสี่ยงของโรคมะเร็งหลายชนิด ดังนั้นบ่อยครั้งเราจึงพบว่าในคนอ้วนที่ยังมีระดับน้ำตาลในเลือดไม่สูง กลับพบภาวะแทรกซ้อนต่างๆเกิดขึ้นแล้ว เช่น หลอดเลือดหัวใจและสมองตีบแข็ง ความดันสูง ไขมันพอกตับ โปรตีนรั่วในปัสสาวะ เบาหวานขึ้นตาแบบไม่รู้ตัว หรือแม้แต่โรคมะเร็งเป็นต้น ดังนั้นการกินคาร์บมากเกินจนอ้วน หรือมีไขมันสะสมเกินมาเป็นสิบปี ต่อด้วยไขมันสะสมเกินจนมีภาวะดื้ออินซูลิน ทั้งที่ระดับน้ำตาลในเลือดยังไม่สูงอีก ห้าถึงสิบ ปี กว่าจะเริ่มมีระดับน้ำตาลในเลือดสูง กลับส่งผลเสียต่อสุขภาพมานานแล้ว แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเราเริ่มมีภาวะดื้ออินซูลินแล้ว หนึ่ง การวัดค่าร่างกายด้วยเครื่อง บี ไอ เอ ผู้หญิงดูที่ไขมันร่างกายถ้าเกิน สามสิบ ผู้ชายดูที่ไขมันช่องท้องถ้าเกิน เก้า ถือว่าเริ่มมีภาวะดื้ออินซูลินแล้ว สอง HOMA ไอ อาร์ Score ใช้ค่ากลูโคสและอินซูลินคำนวณ ถ้าสูงตั้งแต่ สอง ขึ้นไป ถือว่าเริ่มมีภาวะดื้ออินซูลินแล้ว สาม ไตรกลีเซอไรด์กลูโคส index ใช้ค่ากลูโคสและไตรกลีเซอไรด์คำนวณ ถ้าสูงตั้งแต่ สี่จุดสี่เก้า ขึ้นไป ถือว่าเริ่มมีภาวะดื้ออินซูลินแล้ว สี่ ไตรกลีเซอไรด์ per เอช ดี แอล ratio ใช้ค่าไตรกลีเซอไรด์และ เอช ดี แอล คำนวณ ถ้าสูงตั้งแต่ สอง ขึ้นไป ถือว่าเริ่มมีภาวะดื้ออินซูลินแล้ว ดังนั้นแค่อ้วน มีไขมันส่วนเกิน มีภาวะดื้ออินซูลิน ก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพได้อย่างมหาศาลแล้ว โดยไม่ต้องรอให้มีระดับน้ำตาลในเลือดสูง อ้วนแต่สุขภาพดีไม่มีอยู่จริง ลดอ้วน ลดโรคกันตั้งแต่วันนี้นะครับ กดปุ่มติดตามเพื่อเรียนรู้สาระสุขภาพดีๆ ที่ช่อง Moryahnatee กันต่อนะครับ